Circumstances have changed. Things will never be the same again. God knows that we've tried and we lied through our teeth. By the light of day.
สวัสดีครับผม พบกับผมแชมป์ว่างนะฮะ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ สอง ผู้ช่วยคนสำคัญนะครับ ที่ทำให้การทำกาแฟของเราเนี่ยยอดเยี่ยมไปเลยครับผม นั่นก็คือ Bravo Distributor นะครับ แล้วก็ Bravo Tamper นั่นเองนะฮะ ที่ทำให้การเกลี่ยกาแฟของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอ แต่จะสม่ำเสมอยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Next year we'll be dancing in the clear. This time next year we'll be very far from here. I hope.
โอเคครับ มารู้จักกับเขาก่อนสักนิดนะครับ ก็คือว่าเจ้าสองตัวนี้ครับ ดีไซน์โดยประเทศบราซิลนะฮะ แล้วก็นำเข้าโดยคนไทยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามไปที่เพจกอการชงนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สองอย่างนี้เขาดีไซน์มาเพื่อทำให้เราเนี่ยเกลี่ยกาแฟและแทมกาแฟได้อย่างสม่ำเสมอทุกครั้งที่เราต้องการนะครับ อย่างมีมาตรฐานยิ่งคนที่เปิดร้านเปิดบาร์หรือว่ามีคนชงหลายคนมีบาริสต้าหลายคนนะครับ ยิ่งมีผู้หญิงผู้ชายที่แรงต่างกันนะครับ สองอย่างนี้จะทำให้ มีความใกล้เคียงกันมากๆ หรือเกิดมาตรฐานที่เท่าๆกันไม่ว่าใครจะทำก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันช่วยทำให้ เอสเปรสโซ่ของเราเนี่ยมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากด้วยนะฮะ โอเค มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ เพราะว่าสิ่งแรกสำหรับผมเนี่ย การที่จะซื้อของเล่น เอ้ยไม่ใช่นะครับ การที่จะซื้อเครื่องทำกาแฟสักอย่าง ซื้ออุปกรณ์สักอย่างเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมักจะมาจากกิเลสที่เห็นทางสายตาก่อนเสมอนะครับ เพราะอะไรก็ตามที่ดึงดูดสายตาเราให้เราสนใจเนี่ย แล้วเราก็จะดึงเข้าไปหามันไปทำความรู้จักมันนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันดึงดูดผมยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกก็คือเป็นสีดำ แล้วก็ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนของไม้นะครับ แล้วก็มีสแตนเลสสตีลข้างในนะครับ วัสดุสองอย่างนี้นะครับ ก็บอกเลยว่า มีความพรีเมียมมาก เป็นวัสดุที่ เกรดดีมากๆ แล้วกันเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ของดีเลย เพราะนั้นราคาก็จะสูงหน่อย แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ลองฟังกันต่อไปนะ โอเค อันนี้ทำจากไม้แท้นะครับ มีลายไม้ด้วยสวยงามมากๆนะฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่มีลายไม้ แต่ว่าก็ทำสีสีดำมาครับ ก็เข้ากับสายดำอย่างผมนะฮะ อุปกรณ์ที่เป็นสีดำไม้และเหล็กนะครับ แล้วก็สแตนเลสนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่แต่งแนวนี้นะ เข้าพวกแน่นอนฮะ โอเค เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้จริงๆแล้วก็มาอยู่ในกล่องนี้นะครับ น่ารักมากๆนะฮะ มาแบบนี้เลย ข้างในเนี่ย ตอนแรกมาแล้วผมนึกว่าขนมนะฮะ ข้างในก็จะมีบุโฟมบุอะไรมาให้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียกว่าการกระแทกมาอย่าง เรียกว่าการกระแทกมาอย่างดีนะครับ โอเค น่ารักมากๆ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน มาเริ่มกันที่ตัว distributor ก่อนเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่ผมชอบก็คือข้างในนะครับ มีกลไกนะครับ ที่ยืดหดได้ด้วยหลักการถ่ายเทอากาศด้านใน ซึ่งไม่ว่าเราจะใช้กาแฟจำนวนกี่กรัม หรือว่าคั่วเข้มคั่วอ่อนนะฮะ มันจะสามารถเกลี่ยความหนาแน่นของผงกาแฟเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอทุกครั้งครับผม สมมติว่าวางที่ฐานกาแฟปุ๊บ มันจะยืดออกมาบึ๋งเพื่อทำการเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะเกลี่ยกาแฟได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกดไปด้วย กดเบาๆกดไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยทำให้กาแฟเนี่ยเกลี่ยได้สม่ำเสมอ ได้มากสุดๆไปเลยทั้งกันนะฮะ แต่ว่าเขามีเทคนิคในการเกลี่ยกาแฟเล็กน้อยนะครับ คือหลังจากที่เราวางไปบนบาสเกตแล้วเนี่ย ให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อนสองรอบ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาต่อนะครับ เพียงเท่านี้นั่นเองนะฮะ กาแฟของเราก็จะแบบเรียบเนียนสวยงามนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเกลี่ยกาแฟแบบนี้นะครับ เพราะว่าการหมุนทวนเข็มเนี่ยจะเป็นการเกลี่ยความสม่ำเสมอของผงกาแฟในบาสเกต ส่วนการหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจะเป็นการปรับหน้าผงกาแฟให้เรียบก่อนที่จะลงมือแทมในขั้นต่อไปครับ สิ่งที่ผมชอบนะจริงๆเขามีหลาย อ่าหลายขนาดให้เลือกนะครับ ลองเข้าดูที่เพจนะครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบแปด ห้าสิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ ลองเข้าไปถามดูนะครับว่ามีขนาดที่คุณใช้หรือเปล่านะครับ ส่วนของผมเนี่ยโชคดีที่ผมใช้ทุกอย่างให้เป็นเบอร์ ห้าสิบแปด หมด เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็มาตอบโจทย์ของบ้านนี้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้น ก็ใช้ tamper ที่มาคู่กันครับ จริงๆเขาขายแยกนะ แต่ว่าผมว่า ไหนๆจะใช้ยี่ห้อนี้แล้วมาคู่กันดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็มีความพิเศษอีกเช่นกันนะฮะ ระวางไปที่ขอบของตัวบาสเกตนะ ตอนกดเนี่ยจะรู้สึกถึงแรง สปริงที่มีความ หนักแน่นลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้มันทั้งช่วยให้เพิ่มแรงหรือเบาแรง กล่าวก็คือว่ามันจะเพิ่มแรงสำหรับคนที่แรงน้อย มันจะลดแรงสำหรับคนที่แรงเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเจ้าตัวสปริงหรือ mechanic ด้านในเนี่ยมันทำให้การกระจายแรงของเราเนี่ยเป็นไปอย่าง เท่าเทียมกันไม่ว่าเราจะ แรงน้อยหรือแรงเยอะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าถ้าเกิดร้านไหนที่มีบาริสต้าแบบ มีความแตกต่างทางด้านกำลังเนี่ยการใช้แบบนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดมาตรฐานขึ้นมาได้นะครับ ผมก็คงไม่ไม่กล้าพูดว่ามันจะเท่ากันเป๊ะขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้อง เขาเรียกว่าต้องพิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์อีกนะครับ แต่ว่าโดยการดีไซน์โดยไอเดียของเขานะครับ และการออกแบบของเขาเนี่ย ทำมาเพื่อการนั้นนั่นเองนะฮะ หลังจากผมลองใช้พอเรากดไปแบบมันรู้สึกดีมากจะสดมันจะรู้สึกเหมือนสอง step นะมันกึกกึกไปนะครับ ตอนขึ้นก็จะจะรู้สึกได้มีการมีอ่าแรงดันการมีการกดที่สอง step นะครับ และทุกครั้งเนี่ยการ tamp ของเราเนี่ยกาแฟจะเรียบเปียมากคือเรียบตั้งแต่ตัวนี้ละมาเจออันนี้อีก เพราะว่าด้วยขอบของมันอยู่บนขอบของบาสเกตถูกไหมครับ ต่อให้เรากดอ่ามือใหม่กดมันก็จะไม่มีทางเอียงแบบนี้ได้แน่ๆ เพราะว่าขอบมันต้องอยู่บนขอบมันเอง เพราะฉะนั้น มันจะช่วยทำทำให้กาแฟของเราเนี่ยแบนราบแบบสม่ำเสมอเขาเรียกว่าแบนราบแบบ อ่าเป็นเส้นขนานไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับทำให้กาแฟของเราเนี่ยถูกน้ำสกัดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั่วถึงพร้อมๆกันนะฮะ เพราะฉะนั้นลดการ tamp ที่ผิดพลาดลดการ tamp ที่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีสองตัวนี้เนี่ยก็ทำให้กาแฟของเราเนี่ย เข้าใกล้คำว่า perfect ได้อย่างดีเลยนะครับ ที่ผมใช้คำว่าเข้าใกล้ perfect ก็เพราะว่า จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยมีเหตุผลและปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้กาแฟเรา perfect หรือไม่ perfect อร่อยหรือไม่อร่อยนั่นเองนะฮะสิ่งนี้เป็นตัวช่วยทำให้การเกลี่ยกาแฟ การ tamp กาแฟของเราเนี่ยลดความผิดพลาดลงไปได้อย่างดีนะครับ แล้วเราก็ผิดพลาดตรงอื่นเอานะฮะ โอเคครับสิบปากว่าไม่เท่าทดลองทำเองนะฮะ งั้นเรามาทำกาแฟกันเลยดีกว่าครับผม เยี่ยมไปเลยฮะทุกคนฮะ โอเค เดี๋ยวมาลองเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ของ Cycle Espresso Maker นะฮะ